สวัสดีครับ สวัสดี FC อีแตน ของร้านส.เจริญยนต์บุรีรัมย์นะครับ วันนี้ทางร้านมีอีแตน4ล้อเข้าไร่เข้าสวน มานำเสนอนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า ET 110 11 แรงนะครับ เครื่องดีครับเดิมสตาร์ทติดง่าย แต่ไม่มีชุดสีนะครับ ไม่มีชุดสีแต่เครื่องยังโอเคอยู่นะครับ รถขับดีครับขับได้นะฮะโครงสร้างไม้ ก็แข็งแรงฮะ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ แข็งแรงก็มีผุบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานและตามอายุการใช้งานสำหรับพื้นกระบะดีมากครับ ไม่มีผุนะครับ เนี่ยฮะ พื้นเต็มนะครับ พื้นกระบะเต็ม นะครับ เดิมๆตามสภาพนะครับ ตัวนี้ ช่วงล่างเป็น โตโยต้าเป็ดนะครับ ช่วงล่างเป็นของโตโยต้าเป็ด เป็นแหนบเต้าอาจารบีแหนบ2ชั้น นะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมัน นะครับ เป็นเบรกน้ำมัน ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันคัสซีเป็นเหล็กรางหน้า4นะครับ เดิมๆสวยทั้งเส้น ไม่มีดามไม่มีผุนะครับ สีสนิมตามกาลเวลา นะครับ รถยังแข็งแรงใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ เล็กกระทัดรัดคล่องตัวนะครับสำหรับ ท่านใดที่หาใช้งานเข้าไร่เข้าสวนราคาประหยัด นะครับคันนี้ ตอบโจทย์ลูกค้าได้เลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ร้านส.เจริญยนต์ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์มาคุยหรือโทรมาคุยได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงที่ ถึงหน้าบ้านกันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะสาธิต การขับให้ดูนะครับ นะครับ รถเข้าไร่เข้า สวน4ล้อนะครับขนหญ้าขนฟาง ราคาประหยัดนะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่บ้านไกลเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับถ้ารถทางร้าน อยู่ในร้านก็มีนะครับหรือจะเป็นอีแตนดัม ใครที่สนใจก็โทรศัพท์ 085-659-6501 โทรเข้ามาคุยกันได้ครับขอบคุณมากครับ